ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแต่ ท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยในวันเสาร์ในช่วงของธรรมนูญชีวิต และในสัปดาห์นี้ เรายังอยู่กับคุณฟาตินศิลปะวงศาที่มันจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแล ลูก ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณฟาตินเลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
คุณฟาตินครับ ในช่วงที่คุณฟาตินก็ทำกิจกรรมสังคมด้วยนะครับแล้วก็มีลูกด้วยนะครับคุณฟาตินแบ่งเวลาในการที่จะ ทำกิจกรรมทั้งสองได้อย่างไรครับ
ก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายค่ะร่วมกันในครอบครัวก่อนนะคะเพราะเวลาเราจะออกไปทำงานนอกบ้านคือหน้าที่หลักของผู้หญิงก็คือต้องดูแลลูกดูแลครอบครัวใช่ไหมคะการที่เราจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้สำคัญก็คือว่าสามีต้องอนุญาต แล้วลูกๆในบ้านก็ต้องมีความเข้าใจบางทีก็จะปลูกฝังลูกมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะค่ะว่ามันมีความจำเป็นนะที่เราจะต้องมีคนเสียสละที่จะต้องมีคนทำอะไรเพื่อสังคมบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแม่ก็ต้องออกไปตรงโน้นตรงนี้ไปช่วยเหลือคนโน้นคนนี้บ้างนี่มันเป็นหน้าที่เราที่อัลเลาะห์สั่งให้เรามาทำตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะฝึกลูกเราให้ดูแลตัวเองให้เป็นคือทำงานบ้านดูแลรับผิดชอบอะไรในบ้านได้ซึ่งตรงนี้มันก็จะผ่อนภาระเราแล้ว มันเป็นการบริหารเวลาร่วมกันใช่ไหมคะแล้วเวลาเราทำปุ๊บ เด็กๆเขาก็จะได้เห็นลูกๆเขาก็จะได้เห็นเราทำเขาก็จะมีความรู้สึกภูมิใจหนึ่งแล้วว่าเขาก็มีส่วนร่วมแล้วก็บอกว่าไอ้ที่แม่ไปทำมันก็ได้ทั้งหมดหนูก็ได้ด้วยมันเป็นการทำงานทำหน้าที่ตัวแทนพระองค์ของอัลเลาะห์บนหน้าแผ่นดินนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะปลูกฝังลูกตลอดกิจกรรมไหนที่ลูกไปด้วยได้ก็จะพาลูกไปอะค่ะ อันไหนที่ลูกมีส่วนร่วมก็จะพาลูกให้เขามามีส่วนร่วมด้วย
ครับคือให้เป็นการแชร์ประสบการณ์กันแล้วก็ให้เขามีความ
ใช่ค่ะ
ได้ซึมซับแล้วก็ไปร่วมในกิจกรรม
ใช
ต่าง่ๆนะครับอยากจะขอเรียนเสริมท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า ตอนช่วงนี้คุณฟาตินนะครับได้เป็นผู้ที่อาสาในการที่จะให้ความรู้นะครับกับบรรดาพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
ที่ไหนครับ
อยู่ตรงนครราชสีมานะคะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าคลองไผ่นะคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะไปเยี่ยมในตรงนั้นน่ะก็จะมีพี่น้องมุสลิมะประมาณ100 กว่าท่านนะคะ
ครับ
เราก็จะไป เป็นกลุ่มเพื่อนมุสลิมะเข้าไปให้กำลังใจอะค่ะเข้าไปแบบเชิญอาจารย์ไปบรรยายมั่งแล้วเราก็ทำกิจกรรมพูดจาให้กำลังใจพี่น้องในนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ฟาตินมองว่าการบริหารเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือผู้หญิงอะเราสามารถทำตรงนี้ได้อะค่ะคือว่าดูแลบ้านด้วยแล้วก็ทำงานนอกบ้านได้ด้วยถ้าเกิดเราจัดสรรเวลาที่มีประโยชน์อย่างคุ้มค่าจริงๆอะค่ะ สมมติว่าอย่างฟาตินเนี่ยก็มีเวลาเยอะเพราะว่าเราไม่ยุ่งกับสิ่งที่แบบมันไร้สาระค่ะเราไม่มานั่งเสียเวลานั่งดูทีวีนั่งดูละครนั่งดูเกมโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราให้เวลากับสิ่งที่ควรให้จริงๆแล้วก็ ลดสิ่งที่ จะทำให้เราเสียเวลา ลดสิ่งไร้สาระซึ่งวันๆในแต่ละวันน่ะตรงนั้นน่ะดึงเวลาเราไปเยอะนะคะ ทีนี้เราก็จะจัดบริหารเวลาของเราว่า งานบ้านสำคัญเวลานี้เวลานี้แล้วตรงเนี้ยก็คืองานทำงานนอกบ้าน ซึ่ง มันสามารถทำได้อยู่แล้วอะสำหรับตัวที่ผ่านมาที่ฟาตินทำนะคะก็คือว่าเราควบคุมเวลาให้ดีใช้เวลาให้มีคุณภาพที่สุดนะคะ
ครับแล้วก็อยากจะมีอะไรที่จะเสนอแนะให้กับผู้ที่กำลังดูแลลูก วัยรุ่นอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณฟาตินก็มีลูกที่เป็นวัยรุ่นอยู่ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตนะครับ
สำหรับตัวฟาตินที่ใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่า จะใช้ได้ผลนะคะก็คือว่าอย่างที่ฟาตินเคยบอกว่าให้อัลเลาะห์เป็นศูนย์กลาง
ครับ
จะบอกลูกเสมอว่าอย่ากลัวแม่กลัวอัลเลาะห์เยอะๆ ถ้าหนูกลัวอัลเลาะห์หนูจะรู้หน้าที่ว่าหนูควรจะทำตัวยังไงกับแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็นำลูกเราเข้าหากุรอานนะคะเพราะว่าอย่างเด็กวัยรุ่นเนี่ยบางทีเขาไม่ฟังเราเนี่ย เราพูดนะเขาไม่ฟังหรอกค่ะแต่ถ้าเราหยิบอายะกุรอานมาให้เขาดู ว่าอายะนี้พูดแบบนี้ใช่ไหมลูก แม่ไม่ได้พูดเองเราพูดหนูดื้อหนูไม่ได้ดื้อกับแม่ หนูกำลังดื้อกับอัลลอฮ์ เนี่ยค่ะคือตรงเนี้ย มันสามารถจะใช้ได้กับลูกที่บ้านนี่ฟาตินใช้กับลูกได้ทุกรุ่นเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ประถมมัธยมอะค่ะถึงแบบจะเข้ามหาลัยอะค่ะคือวิธีนี้คือเป็นวิธีที่ว่า ทำให้เด็กสงบลงได้
ครับคือเอาความเกรงนะครับหรือความที่เขาสัมผัสพระพุทธเจ้าได้นะครับมันเป็นตัวที่
ยำเกรง ใช่ค่ะ
ทำให้เขาควบคุมตัวเองและที่สำคัญก็คือเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วไม่ว่าจะเป็นชีวิตในช่วงไหนนะครับต้องขอบคุณคุณฟาตินเป็นอย่างมากนะครับที่สละเวลามาร่วมรายการผมชอบคำหนึ่งนะครับที่บอกว่าไม่ต้องกลัวแม่นะครับแต่ให้กลัวอัลเลาะห์เพราะว่าคำนี้นะครับมันมีความหมายอย่างมากนะครับขอถือโอกาสนี้มอบ หนังสือนะครับให้กับคุณฟาตินเพื่อเป็นการแทนการขอบคุณนะครับ
ยะซักกัลลอฮุค็อยรอนค่ะ
วิทยาศาสตร์เราคอยรอนครับ ในช่วงต่อไปขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่า สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ